รีวิวทัวร์ ห้า เกาะใน หนึ่ง วันที่จังหวัดภูเก็ต จองผ่าน Gother คุ้มจริงไหมไปดูกัน วันนี้นะครับเรามากับทัวร์ที่ชื่อว่า Sea Star อันดามัน เดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทโดยที่เกาะแรกของเราวันนี้นะครับชื่อว่าเกาะพนัก ทุกคนจะได้สัมผัสความสวยงามของหินงอกและหินย้อย ไฮไลท์ที่ผมชอบนะครับคือถ้ำโถงกลางแสงสวยมาก ไปกันต่อที่เกาะที่สองนะครับเกาะนี้ชื่อว่าเกาะเจมส์บอนด์ซึ่งเป็นเกาะที่หนังเคยมาถ่ายทำที่นี่ จากนั้นนะครับเราก็จะแวะทานอาหารกลางวันที่เกาะปันหยี และมาเกาะที่สี่ที่ผมชอบมากเลย ล่องเรือแคนที่เกาะห้อง เราจะได้สัมผัสความธรรมชาติอย่างแท้จริง ทะเลสีฟ้าถ่ายรูปสวยฟินมากทุกคน ไปกันต่อที่เกาะสุดท้ายนะครับ เกาะนี้ชื่อว่าเกาะไข่ ถ้าส่วนตัวผมนะครับ เป็นเกาะที่ผมชอบมากที่สุดในทริปนี้ กิจกรรมคือหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี banana boat ดำน้ำชมปะการัง แนะนำเลยนะครับ สักครั้งในชีวิตต้องมาที่นี่ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นทริปที่คุ้มมาก สัมผัสธรรมชาติแบบ exclusive ใครสนใจนะครับ แนะนำเลยจองได้ที่ Gother ราคาดีแถมส่วนลดเยอะ แต่ลุย ห้า เกาะแบบคุ้มสุดลุยเลยทุกคน